เมื่อคืนนี่ฝันว่าเอื้อยมา เอื้อยใหญ่สาเครือญาติ
ค่ะ
ค่ะ
เครือญาติมา
ค่ะปู
ก็มีอันที่ปู่ให้ออกไปแล้วล่ะเลขตัวเดียวกัน
เอาตำรามาเปิดปู
ตำราติ คัก เข้าคัก
ครับ
เดี๋ยวได้ปู่แบบตำราไปเบิ่งกันเด้อ
ครับ
ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
นมัสการค่ะ
อัน เบ้าให้ฟังก่อนเด้อ
นมัสการค่ะ
สิเบ้าให้ฟังเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อันทั้งอุบล โทรมา ผู้ขาเขาจะเห็นเขาจะเคลียร์คิดไปเห็นว่าปู่เว้าเลขฝันแม่นเพิ่นว่าโทรมาเมื่อเช้านี้
ค่ะ
ค่ะ
เบื้องน้ำไผ่ท่านเบื้องอันคลิปเก้ตังมาท่าน
ค่ะ
คิดไปเห็นแล้วก็โอ้ยจะมาคักแท้เพิ่นโทรไปก็ได้เพิ่นสิเว้านำบ่นอเพิ่นว่า
ค่ะ
คือว่าแม่นคักแท้โอ้ก็แม่นอยู่นะเทื่อมันแม่นว่าซั่นดอก
ค่ะปู
เทื่อบ่แม่นก็มีอยู่นั่นล่ะว่าซั่นก็พลาด
บ่ธรรมดาตัวนี้ปู
ก็พลาดไปอยู่เด้ล่ะพลาดไปอยู่สองงวดอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
มันก็มีผาดอยู่เนาะค่ะปู่ก็บ่แม่น
มาถึงสุงวดสุงวดก็โอ้ยพระเจ้าว่าก็โพดแล้วว่าซั่น
จ้า
ค่ะ
หอดเชียงรายหอดอุบล
เชียงราย
ครับ
เมื่อคืนนี่สิมาเอาปู่ไปอยู่นำ
ครับ
หมอนี่หมออยู่อันกรุงเทพนี่
ค่ะ
อยากได้ปู่ไปอยู่นำสิไปปลูกอิหยังให้อยู่ซั่นโอ้ยบ่เป็นลูกปู่ก็บ่เห็นหงเด้อตาก็บ่ดี ตาก็บอดเบื้องหนึงก็พาไปได้อยู่ดอกว่าซั่น อันมันไปบ่เป็นดอกอันนั้นผมสิพยายามปู่อยู่เด้อเพิ่นว่า มันว่ามันถูกอยู่ว่าซั่นบ่
ค่ะ
อืม
ถูก06น่ะบอกให้ไปตัวเดียว
โอ
เท่าใดเฮืออันเจ้ตัง0506แม่นบ่
้ 0506เน้น
0506
ค่ะกับ55พร้อม
อันงวดนี้อัน ตัวใดดอก
ตัวนี้ตัวไหน
ฝัน
ปู่
ปู
ว่าจังไหนล่ะปู
ฝันบ่ค่ะปู่
เรา
ฝัน
เราฝันให้ FC
ฝันว่าจังใดปู่
เมื่อคืนนี่ฝันว่าเอื้อยมา
ฟังใหม่
เอื้อยใหญ่สาเครือญาติ
ค่ะ
ค่ะ
เครือญาติมา
ค่ะปู
ก็มีอันที่ปู่ให้ออกไปแล้วล่ะเลขตัวเดียวกัน
เอาตำรามาเปิดปู
ตำราติ คัก เข้าคัก
ครับ
เดี๋ยวได้ปู่แบบตำราไปเบิ่งกันเด้อ
ครับ
ค่ะ
เข้ากันคัก
อ่ะก็รอบแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวปูเพิ่นแบตำรามาเปิดนะครับเอา
ลูกไข่หลาน
ค่ะ
ครับเด้อ
มีโชคมีไส้เบิดให้ถือแล้วมาสร้างน้ำปู
สิได้เฮ็ดอันทมอันนี้นะปูเนาะ
ไม่ให้ถนนทางน้ำปู
ทมทางเขาวัดเนาะค่ะพี่น้อง
ทางใดล่ะ
วัดสิเทคอนกรีตติค่ะปู่
สิเทคอนกรีต
เมื่ออื่นเพอสิเทคอนกรีตแล้วพี่น้อง
วันที่7นี่สิเทคอนกรีต
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ทันแล้วหมด
ค่ะ
มันมีหลายสายหลายเส้น
ฝันเห็นคืออาญาติเด้อฟังเด้อ
ครับ
ค่ะ
ปู่จะว่าฟังเบิ่งแต่เปิดตำราแล้ว ตำรา ฉันเห็นเครือญาติพี่น้อง มีเลข0509 309 305เลข3ตัว303 609นี่ล่ะปู่บอกไปเบิดบอกให้609นี่มันเข้ากันกับปู่บอกอันเจตังไปเที่ยก่อน
ค่ะ
09
เอาตัวเก่ามาเบิ่ง
เอาปูคัดมาก่อนนะครับ
ใช้ตัวเก่าตัวเก่าเบิ่งกันนะให้
ตัวเก่าแหม่
ตัวเก่า
ตัวเก่าของอัน
ผมเก็บไว้แล้วครับ
บุญธรรม เก็บไว้ให้หยัง
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ก็บ่ให้เพิ่นเบิ่งนำ
ครับ
ลืมเอามาปูมันอยู่ในรถอีกคันหนึ่ง
ลืมบ่มาบ่
<laughs> มันปึกไงครับ
มารถมลทกาญมื้อนี่
เมื่อเช้านี่
ครับ
เมืองอุบลโทรมากับปู่ก็ให้ไปตัวนี้ละ
เอา
ตัวใดครับปู
คุณบอก
609นี่ล่ะ
ครับ
609นี่ละตัวคักๆนั่นติค่ะปู
609บ่ครับ
609
ครับ
เลข2ตัว0509นั่นนี่เขาบ่เท่านังวัดนี่ มาเป็นสิคักกูฝันเทียบกันว่านั่นฝันว่าผู้เฒ่ามาหา9คน ผู้เฒ่าน่ะเป็นบ่เป็นคนจากคนมีแต่เป็นผีเบิดผู้ตายเบิดแล้ว
ค่ะ
โอ้พี่บอกเลย
ผีมาหา9คน ปูว่าผีนั่นก็ตายนั่นเป็นศูนย์มีแต่ผู้เฒ่า
เก้าที่ปู
9 9 0 0 9
ค่ะ
ตอนนี้เนาะปูเนาะ
เท่านี้ตัว
ครับ
เราที่ปูปล่อยตองหวานน่ะปูปล่อยตัวใดค่ะปูจำได้ปะ ปูจำได้ปะค่ะจำบ่ได้เจ๊ต่างจำได้ปะ
บ่ เป็น 09นี่บ่
ครับ
09กับ07
โอ้09กับ07
09กับ07
เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน
อันเลข3ตัวเอาบ่
เอาอีกครับปู
มาตรการ
ค่ะปูเอาค่ะ
3ตัวเด้อ ฝันเห็นญาติพี่น้อง มันมี309ใครอยากรวยซื้อเอา
309 โอ้
303
303
นี่แหละ609เอาไปเนาะ
ค่ะ
นี่นะบอกเท่าก่อนบอก609บอกเลขอันนั่นไป0 0 10นั่นมันออก11บอกเขาว่า
ค่ะ
ออก 11
เด็กเรา ให้10มาปู
ออก10มันออก11
อ๋อแต้มเดียวนี่ค่ะปู
แต้มเดียว โอ้ยจะแม่ง
อ๋อ
แต้มเดียว
คักอ่ะ
สามตัวมีสามหางเนาะค่ะปูงวด
มี 3หาง
แล้วก็สองตัวกับมักคู่ใดไปตัดเอาแม่นบ่ค่ะ
ตัดเอา
แต่ว่า
เน้น09เด้อปูเน้น09 เด้อ
เน้น 09 แต่ว่า
เน้น
ตองวดมี07นำบ่ค่ะปู
07
อ่ะเขียน07ลงไปนำเนาะค่ะ มันสิบ่คือหมู่ เดี๋ยวปัจจิว่าเอามาแต่ใส่อีก07เมื่อนั้นคือบ่มีปัจจิว่าเนาะค่ะ
มี07นำ
แต่ว่าตัวเน้นปูคือ09แม่นบ่ค่ะ
09
คันสามตัวเลยค่ะปู
09โอ้อันใส่6
609
609
ครับ
นี่
ถ้าสามตัว เน้นไปที่609
มันมี309 305
ค่ะ
303มี
305ก็มีบ่ครับปู
ไว้305ตัว อันที่หนึ่งนั่น309นี่
ค่ะ
ที่สองนี่305 ที่สามนี่ 303สุดท้าย609
ค่ะ ค่ะ กระตรงกับเลขที่ปล่อยออกไปต้องงวด
ที่ปล่อยเที่ยวก้อนนั่นละ
เอา นี่ละเนาะค่ะ FC พิจารณาเบิงเนาะค่ะมักชุดใด สามนี่เบิงส่งแล้วหลักร้อยตอนนี้แม่นบ่ค่ะปู
ฝันเห็นพี่สาวมาเครือญาติพี่สาวมาสองคืน
อันนี้คือเบิ่งตามตำ
ค่ะ
เอื้อยใหญ่อายุแล้วได้90 โอ้ได้
ฝันมาสองคืนเลยบ่ค่ะปู
มาสองคืนแล้วได้อัน90
ค่ะ
แล้วก็ยังฝันว่าผู้เฒ่ามาเก่าคนอีก
ผู้เฒ่ามาอีก9คน
เพิ่นย้ำ
อาจจะมาประวัติมันนี่เข่าบ้องงวดคือฝันคักแท้
ค่ะ
งวดนั้นงวด06มันมาบอกคักๆมาเขียนให้เลย06
โอ้งวดที่ผ่านมาบางนึงหันบ่ครับปู
ที่ ผ่านมานั่น
ค่ะ
เป็นผีอยู่ทั้งบ้าน
ค่ะ
พ่อใหญ่ฝัน
เพิ่นมาเขียนให้
ซื้อแล้วซื้อว่าพ่อใหญ่ฝันแล้วมาบอกให้ฟังว่า
ค่ะ
ผมถือเลขผมมาบอกให้ปู่ฟังว่าถือตัวใดถือ06คุณว่า
โอ
อื้
ย
ถือเท่าไหร่ล่ะถือ9โอ้ถือ6
ม 606
60,000
โอ้ถูก 60,000
แล้วว่าเราถือ60,000
ค่ะ
ค่ะ
ป๊าด
ถูก 06
มันถือเบิดทั้งนั้นตัวละหัน606มันออกกันบ่ล่ะ
ค่ะ
สามตัว
วันที่ 1
ค่ะ วันนี้งวดนี้ปู่กับฝัน เห็นพี่สาวใหญ่
ฟังผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเห็นผู้สาว
กับผู้เฒ่า
เห็นผู้เฒ่ามาเก้าคนมากราบมาไหว้เก้าคน
ค่ะ
อืมผู้เฒ่าเก้าคน
ค่ะ
ผู้พี่สาวใหญ่นี่ก็มา
ค่ะ
ลุ้นอีกคืนที่สองมือที่สอง
อืม
อันละมือให้อันไปอัน เจ้ตังไปนั่น
ค่ะ
อัน มันผู้เฒ่าตัว วันที่ สองแม่นเอื้อยใหญ่พี่สาวใหญ่มา
ค่ะ แต่ว่าปู่คือสิมั่นใจอันคำว่าผู้เฒ่านี่เป็นเก้า
เก้า
ตายนี่เป็นศูนย์
มีแต่คนตายหมด
อืม
แล้วพี่สาวที่ฝันเห็นนั่นเพิ่นก็อายุ90ปี
90 ปี
อืม
ก็เลยมั่นใจ90ค่ะ
90มั่นใจ90
ค่ะ
ปู่ว่าก็สิมาสอบหลายเทื่อสองเทื่อว่าท่านเด็กท่านได้ออก มาเทพมนทการมานำนอ
เพราะว่า
ค่ะปู่
มลทกาญยังบ่เคยมาหม้องนี้ค่ะ
ว่าท่านเห็นหม่องปู่อยู่